คืน
ข้าพเจ้าขอคืน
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 ณ บัดนี้เทอญ
ณ บัดนี้เทอญ
ปักไว้ที่
ปักทั้งหมดเลยค่ะ
ปักไว้ที่กลับ ไปให้หมด
รูปหล่ออยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานเมตังสเมตา อวิชติจติตาอวิตังพยันตุ สักเกกาเมจรูเป อิเรสิขาราตเตตันตลิเควิมาเน ทีเประเท สคาเมตรุวนาคาเนเจหวัตุมิเกเต อุมมาตายันตุ อุมมาตายันตุวเทวาชารธระวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเยยังมุนิวรวาสนังสาธโมเวสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกโปรดเป็นประธานและเป็นสักขีพยานในการปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้งหลายและขออัญเชิญทุกพระองค์โปรดทรงเมตตา รับคืนครูก่อกาการครั้งนี้ข้าพเจ้าขอคืนครูสิ่งใดก็ตามที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรขออัญเชิญคืนกลับสู่ธรรมชาติขออัญเชิญกลับสู่เทวสถานขออัญเชิญกลับสู่ทุกท่านโดยพระแม่คงคาเป็นผู้รับไว้โดยองค์พญานาคราชเป็นผู้รับไว้โดยมีสักขีพยานเป็นพระแม่ธรณีขอพระองค์ทรงเมตตาขอพระองค์ทรงเมตตาหากท่านรับรู้รับทราบโปรดเมตตาในการรับครั้งนี้ขออัญเชิญทุกพระองค์ณบัดนี้เถิด รณาดาชาเสนาภารณา
ครับ ถอดแล้วนะครับ เอาผม เอกชัยถอดแล้วนะครับ ถอดแล้วนะครับผมไม่ยุ่งแล้วถอดแล้วนะครับครับ
ครับ ถอดนะครับ เอาผม เอกชัยถอดแล้วนะครับ ถอดแล้วนะครับผมไม่ยุ่งแล้วถอดแล้วนะครับ
ครับ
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 ไหวครับ
สี่ มู